สวัสดีครับผมเพชรบุญทองครับ มาชมเอ็ดอีแตนซิ่งนะครับ มางานบุญบ้านตะแก อ้าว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 อย่าชนกันนะครับ ที่ออกจะแคบนิดนึงนะครับโอ้โหมาวุ่นวายกันรุ่นระเบียเลยครับนี่ นี่ก็ปูนประมาณสิบกว่ากระสอบครับ นี่เสียงแบบเราๆเลยครับ มาแล้วแก๊งอีแตนครับนี่ มาเป็นชุดเลยครับแก๊งอีแตนซิ่ง นี่คนแบกปูนครับมีสาวๆมาให้กำลังใจครับมีแรงเพิ่มเลยครับ
นี่แค่นี้เลยไหม ยกแล้วสองถุงอ๋อไม่ใช่ ยกแล้วสอง เป็นกำลังใจให้ เป็นกำลังใจ
มาจากบ้านไหนครับนี่
อยู่บ้านนี้แหละค่ะบ้านตะแก แต่ว่าเราก็ยังออกไม่ได้เพราะว่าต้องรอ เราต้องปิดท้ายอ่ะ
โอ้โหเสียงแบบเราๆเลยครับ โอ้โหชุลมุนวุ่นวายกันเลยครับนี่ โอ้ เบาเบาเบา เบาเบาเบา จัดเต็มแล้วครับอีแตน โอ้โห ระบุนระเบียกันน่าดูเลยครับวันนี้ นี่ตาตาแรงเหมือนกันละตา นี่ครับแรงไม่แรงดูครับปูนแตกหมดแล้วครับ โอ้โห น่าจะออกตัวยกล้อเลยครับคันนี้ นี่ นี่นี่โซนพระพลาชัยครับ อ๋อคันนี้มาแบบเนิบๆนะครับ ใจเย็นๆใจครับคันนี้ โอ้มาแบบเนิบๆคันนี้ นี่แตรไม่ใช่แตรหกล้อนะครับแตร อีแตนซิ่งครับนี่ อ๋ออ๋อ ไหวครับไหวไหวไหวไหมไหวไหม โอ้ โอ้แรงแรงครับแรงอยู่ น่าจะหมดแล้วครับเที่ยวนี้น่าจะเที่ยวสุดท้าย
คณะกรรมการ นี่กรรมการเลย
นี่ครับยังไม่หมดครับแก๊งมาจากกระสังนะครับ มาเป็นแก๊งเขาเลยครับมาช่วยงานบุญ นี่ครับ ครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ